เงินกู16,000อ่ะสัตว์เอ้ยซื้ออะไรไม่ได้เลยมีเงินเยอะก็ซื้ออะไรไม่ได้
ดาก้อนเอาให้ลงมาเสกเนี่ย
ตายแล้ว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  ตายแล้วตายแล้วขนในตำนาน โอ้ ค้างโอนเฟลก่อน ผมก็แพ้ว่าผมเฟลผมก็แพ้ถ้าข้างนู้นเฟลผมชนะเลยครับ มันไม่เหลืออะไรกันแล้วโอ้ damage ว้าวอาจจะยังเหลือก็ได้เนาะ
หล่อไอ้เหี้ย
ไปตายทำไมเพื่อน
สวย
ผมไม่มีเกิดแล้วจะทำอะไรต้องรีบแล้วผมไม่มีเกิดแล้วผมไม่มีเกิดแล้ว
One of your structures is under attack.
ต้องบวกนะ
จะบวกต้องบวกแล
นี่ที่ดีกว่าข้างมัน
้ ว
Lord has destroyed a Legion tower.
เลยสัตว์ หนึ่งออกไอ้เหี้ยบ้านแตกนี่
อย่างแรกต้องเอาตัวแรกก่อน
มาแทงศักดิ์ศรีครับไม่มีเกิดแล้วครับไม่ได้แล้วครับบ้านพังแน่ครับ บ้านพังแน่ครับเอ้ยยังเว้ยยังสู้เว้ยสู้สู้สู้ ไปไปเดี๋ยวเดฟให้คราวเนี้ยไปไปไปเดี๋ยวผมเดฟเอง
จากก้อนที่รัก
ไปเลยไปเลยไปกันสองคนเลยเดี๋ยวผมก็บีมัสเดฟเอง
ดราก้อนเนี่ยตัวดีเลยสัตว์
กูเฮกได้นะแต่ว่าต้องตีนะ
มีดราก้อนนะ เออ ผมจะดูดิเยอะถ้าตายแล้วยังชีพอ่ะ
นั่นไง เยอะเอ้ย
มันสูงจังว่าไอ้ชิบหาย
ตายแล้วนะเพื่อนตายแล้วนะเพื่อน
ไปรับ ไม่มีเกิดอะ
เกิดไม่มีนะเพื่อน
มันจะดราก้อนตัวเดียวเนี่ย
เทคให้ไหม
เฮกเลยเฮกเลยเฮกเลยสวนเลยสวนเลยสวนเลย
เทคเลย
เอาดิ
เรียบร้อยไป
That felt good, didn't it?
เพื่อนถอยไปผมรับหน้าที่ต่อเอง
ตายคิดที่ตาย
ไปไปไปถอยไปถอยไป
หลอดหลุดเนี่ย
ถึงอันตีเลยเหรอ
โอ้ย หัวที่ไปคิด
อันตีเลยเหรอเพื่อน
ไอ้แพ้เฉยเหี้ย
แล้วข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอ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 ไอ้สัส
เป็นตะก้อนหนึ่งก้อนดิ
บ้านกูว่าจะแตกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
หลักฐานได้ไหม
ไอ้ ฮอตเหรอฮอตเหรอ ฮอตเหรอฮอตเหรอฮอตเหรอ ฮอตเหรอ
แต่ลองออกเพจมันคนละอันดีอ่ะ
เอาปะล่ะ
ออกอะไรนะ
มึงทำอะไรบ้านกู มึงทำอะไรบ้านกู มันจะเอาบ้านอย่างเดียวแล้วมันไม่สนวิธีการแล้ว
แหลกเลยยังมันตีทีเดียว
Is it too hot for you?
เอาเฮ้ย
บ้านกู
ไปโจป่ะ
ต้องสวนเว้ยแต่กูต้องเดฟอ่ะ
เฮียไม่ตายอ่ะไอ้อาร์เทอรี่ไหนครับ
โค้ดได้ยินไหมปะ
ได้ยินได้ยิน
เราพูดดังๆดิ
ฮะ
แบบฮัลโหล test อะไรเงี้ย
ฮัลโหล test
โอเคเดี๋ยวลองดูแป๊บ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเที่ยวนี่ดราก้อนไม้จบ
โอ้ยปวดหัวแล้ว
แต่กูไม่หรอ
ไหวไม่ได้โว้ย
ได้
มึงมันคีบใหญ่หมดเลยไม่ใช่อะไรที่หลอยไม่ได้อะ
I never worry about action. Right away.
เฮ้ย
ฮะตีโดนกู
ไอ้สัตว์แม่งกินมันเต็มเลย
มึงกลับบ้านเถอะเพื่อน
โอ้ย
มากับไอ้เหี้ย
สู้ไม่ได้ก็เดฟก็ได้เฮียเดฟไปเรื่อยๆเดฟจนกว่าบ้านจะแตกอะมึงกลับมาก่อนไม่งั้นเราเฟล กูว่ามันเอาแล้วว่ะกูว่าเราแพ้แล้ว มันมาละมาทุกทางเลย
แพ้แหละ
แพ้ไอ้เฮีย
ตีบ้านเลย เออตีบ้านเลย
มึงอย่ามาตีบ้านกู
เอาเหี้ยนั่นได้
สัตว์เลยนะมันกินเดี๋ยวพวกมันเกิดไม่ได้ให้ไป
ไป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 เดี๋ยวกูเดฟเอง
คนนึงเดฟคนนึง
กูโอ้โหบีมาเพื่อนซื้อเกิดได้ไหมเพื่อน
ช่วยได้ไหม มีมังกรอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย มีดูเนี่ยเอ้ย
ออกดูมเลยก็ได้ออกดูมเลยออกดูมเลยเฮียไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีตังค์อะไรมี
บ้านเอ้ย
เหนื่อยแตกเลยช่วงนี้
แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะบ้านไอ้เหี้ยนะก็สัตว์
โถเอ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วดูมก็มาแล้ว
อยากก็ตัวเดียวเนี่ย
แล้วดากอนตอนนี้
สวนได้ปะ มันก็ได้บ้างได้บ้างไม่ได้ ไปแค่สองคนอ่ะ
บ้านมาแล้ว คีบมาแล้ว
แม่งรี
มันอ้อยทีเดียวก็แพ้เลยชิบหาย
<laughs>
แม่งเอ้ย
มาแล้ว
มาแล้วชะตากรรมบ้านกู
ไม่มาแล้ว
บ้านกู มึงอะไรมึงจะทำอะไรบ้านกู บ้านกู ไอ้ฟ้าอย่าตีบ้านกู คนไทย บ้านกู
เอ้ยแต่เฮ้ยโอ้
ขอบคุณครับ